ครับกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมนะครับป้อมคนหลังคันนะครับติดตามผมได้ทางช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้มาตกปลาที่หมายเป็นปลาบ่อนะครับเป็นปลาบ่อของเพื่อนนักตกปลาที่ตกปลาด้วยกันมาตั้งนานนะครับก็เป็นที่นี่เป็นหมาย อยู่ประมาณเชียงของนะครับ จากอำเภอดอยหลวงมาบ้านผมมาก็อยู่ประมาณ30กว่ากิโลนะครับ ครับก็มากับเพื่อนนักตกปลาทั้งหมดก็ชมรมเมียนายมา6คนนะครับ ก็มาเจอกับทางชมรมนักตกปลาทางเชียงของแล้วกันนะครับวันนี้มาตกปลาบ่อนะครับ ก็คือตกได้เท่าไหร่เอากลับบ้านให้หมดนะครับเป็นบ่อเหมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เช้าอยู่เลยครับอากาศก็เย็นๆหนาวๆนิดหน่อยครับก็ นะครับเห็นขาวๆก็จะเป็นหมายเลขนะครับวันนี้มาจับฉลากที่นั่งนะครับวันนี้มาตกแบบหลิวกันนะครับ หลิวล้วนเลยนะครับ ครับก็มาถึงที่หมายนะครับก็ได้ตำแหน่งเบอร์9นะครับก็จัดแจงพื้นที่ให้เรียบร้อยก็
สวิงต้องใจหาผ้าเอาผ้ากำมาก็ได้
ตั้งระยะทุ่นนะครับวันนี้มากับคันเบ็ด 3.6 นะครับ
นี่ก็ด้าม
ก็สายที่ใช้ก็
หัวมันนี้
10 ปอนด์นะครับสายหน้า8 ปอนด์นะครับ
นี่ว่าจะเอาแสงสีน้ำใส่นะ
ก็เหยื่อที่ใช้ก็ เช่นเคยครับนะครับ บิ๊กคิดนะครับ
เจ้า
ช่างป้อมเองครับผลิตและจัดจำหน่ายเองนะครับส่งทั่วประเทศต่างประเทศส่งครับ
จะจ่ายกับสี่คนกัน
ตามนี้นะครับ
เหยื่อเด็ดนะนี่นะ
เดี๋ยวลองลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาสักกี่ตัววันนี้นะครับ ก็ วันนี้มากับบ่อตกปลาของน้าเชษนะครับเนี่ยครับคนนี้แหละครับน้าเชษช่างแอร์เปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่นะครับนะครับบรรยากาศของนักตกปลาวันนี้นะครับ
นี่นะ
วิดีโอเหรอ
อันหมอ บอกแต่ไหนล่ะยุ่งเลย ตัวแรกนี้ลงมันสมน้ำแรกคุณ โอ้ใส่ยังรู้
ตัวแรกจะเป็นของใจ ตัวได้ตัวแรกแล้วครับ
จี้จี้มาปามกินนะยุ่งเลย
อย่ามองนะ
ปามกินนี่ยุ่งเลย
ให้คนกินก่อน
ที่ตั้งจัดดี กับป้าอาหารแล้ว
ใจอาหารมันเบากว่านั่นเนาะ มันเบากว่าดินอ่ะ
ป้าอาหารแล้วดรอปลง เป็นยัง
งามใส่
ต้นปอกขนาดนั้นอยู่แจงขนาด
<laughs>
มาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรกครับ
โอ้
ปลานิลครับ
มีตั้งใหญ่ตั้งน้อยเนอะ2 นิ้วก็มี
ครับตัวแรกครับปลานิลครับ
ได้พร้อมกันได้พร้อมกัน
เร่งมือหน่อยครับทำเวลา
ติดน้อยเดี๋ยวก่อน
อาหาร
ตั้งแล้วพูดนะ
อาหาร
หัวเราตึงแง่ไหนกันนะสัน
เนี่ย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 
วันนี้ออยอาหารนะครับที่ป่าจีอิ่มนะเขาจะบอออยเรียบร้อยแล้ว เขาจะบอกออยแล้วผมต้องออยเตือน
ยอมก็สิยอมยอมยอม
เอาแล้วหมอตัวแรกนี่ครับ ยังว่าวันแก่นนะแกโอ้วันนั้นตอดเหปลามันมีนักขนาดไหนเนาะมันนี่มันยังมีนะ ไอ้เลยมือไม่ออกแล้วเฮ้ย เอากันเอามือไปไหว้ไปตั้งหลังหน่อยครับกดกันครับ
ตักนะครับระวังระวังยกระวัง
ออกกันตะแวดคนเงียบ
ตัวที่สองครับ
ยอกยอกโอ้ที่ไหนมันขอนยอกที่ไหนตัวกำกับ
ปลานิลนะครับ
นี่นะครับไหว้นะ อี เอาไปไหว้ไปตั้งหลังแล้วก็เอาสวิงจูนให้ดีถ้ามันใจสวิงเดียวมันจะหัก ขนาดผมตัว3 นิ้วนี่เป็ดหักมาแล้ว
เบ็ดบะโอ๊ตครับ
อ๋ออันหมอ สามว่าไรสาม
สายมันยาวเหมือนเบ็ดไปหน่อย
ไอเชษไปตามฉันพุ่นน้อยเชษ
ต้องเอาสั้นกว่านี้
ไปตามฉันพุ่นน้อย
ตัดออกเห็นสัก มันจะ
นะครับขออนุญาตเร่งมือหน่อยนะครับ
เจ้าไปหอบไปถามลูกพี่ไหม
เออเป็นไง ปล่อยมันสนใจไหมเนี่ย
ตามแล้วครับตามแล้ว โอ้ย ตามแล้วครับ ขอตัวโตหน่อยครับนะเชษ นะเชษเอาปลาบ่อผมมาปล่อยเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรหรอ เขาปาดกันนั่นแหละ เออ ออกแล้วฮะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย ไปกินผักกำเดียว หมดแล้วเทศออกหมดแล้ว
ไปเบอร์ไปไหนมันเทศมันครับต้มเทศต้ม ขึ้นคะแนนยิ่งยากกินปลาลิ้นกันเลยนะ
คิดเอาคิดเอาอ่ะต้องพูดเลยคิดเลยอ่ะ
เป็นมากเป็น
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เรียกคุณธรรม
ตัวนี้ตัวลงดิเจ๊เอาล่าตัวนี้
เล่นกินปลา
โอ้ยปล่อยมันน้อยกะ แล้วก็หาจิ๊ก
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ
มันถอด
เอาละ
เมื่อกี้นะมันจุ่มผิวถอนก็ว่า
เดี๋ยวไปแป๊บเลิกเหนียวเลย
เดี๋ยวดีห้อง เอาเลยน้ำเดียวตัวนี้เนาะ
สารว่าจะได้สาร
เออหอสมึงสมึงเฮ้ย
เดี๋ยวเอายับเจ้านี่เด้อ
วัดบึกกันแล้วปุ๊บปู่ มัดไม่จงไว้แห่งกับปึ๊ดมันก็
เดี๋ยวปล่อยมันไป
โอ้
มันจะกินประมาณครึ่งชั่วโมงนะนั่งกินเหล้าเลย บิ๊กฟิตนี่ซื้อแน่นอน
เอาดูห้อง
โอ้
โดดขึ้นกับสังหนุนโด
เอ้ย
เนาะนี่เนาะเลย อันกะ นั่นแหละพอประตูก็พอ
ดูได้เคคิดเอ
แล้วเก๋ก็ฝาล่างก็ค่อย
ดูไปสองแล้วครับ
ใจเย็นคืออันนี้
จากกันมาหน่อย
ป่ายังบางตัวยังไม่ตื่นได้เดี๋ยว
จากกันมาหน่อยเวลาลงตึก
ป่ามันลูกขวาย
เหมือนเจ้าอ่ะ
ใจเย็นป่ามันลูกขวาย
ตอนเอาลงนะ
นี่นาฬิกาปลุกมาเจ้าแกนี่
ตรึเลยสึเงา
วันนี้มาเอาคลิป
แรก มาคนแรก
บ้านไก่นี่แหละมาคนแรก
โอ้โห
โอ้ โหแล้วกัน
โต๊ะใส่ดินโต๊ะแต่
ปล่อยหลายตัวเลยทางป้อมเลยนะ
ครับเป็นยังครับ ผมมาเอาคลิป
ดียินดีจะนักหนานะ ไข่ป้าอีกสักเช้า
ตัวน้อยผมมันพอตาครับ
นี่แหละ เอ้ยอย่ามือใหม่เน็ตเดี๋ยวเลย การ
สนใจบิ๊กซี่ครับ
ใจดีป่ะ บอกกู มาตักละเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวถอดหมวกถอดมือก็แล้วนั่นเดี๋ยวก่อน
เราพูดเราเลยเหรอเราในยุคไหนเรา ทำไม
เป็นคุณธรรมแล้วคุณ จับคุณ
น้องอาจารย์
ป้าตัว สักโลให้อย่าเรียบร้อยนี่
เอ๊ะ พี่เจม พี่เจมพี่วาว จักก็หายแล้ว
ใครหันตัวเบอร์ตัวนั้นให้หน่อยป้าหอยเชอรี่เนี่ย มีอยู่ประมาณสักตัวหนึ่งก็
แกทุ่นตัวไปนะ
เฮ้ย
โอ้
เลย
ได้ไล่สดเนาะ
รุดกับรุดไหนเนี่ย
มัวปูเนาะบ่อยๆเว้ย เอามาได้ไล่สดเลยนะบ่อยๆบ่อย โอ้ผมคิดไปจนว่าเล่นแล้ว ไล่สดต้องแน่หรือเจ้า
กำลังดูดาวไอ้โต้ นี่เหรอเคยพูดแล้ว
อีเอ็มจนผีมันนอนเหรอเนาะ
อย่างเส้นจ้ะ
แต่ว่าเอ็มจนมันนอน
อ๋อนอนเพล เย็นแต่กับพื้นหนาวเท่านั้น
เอารถต้มน้ำหลายตัวแล้วครับ
มันกินเยอะครับ
เอากินเยอะกินจัด
จัดครับ หรือเจ้ามันจะแปลงหน้านี่
พอโคตรปุ้นนะครับโคตรปุ้นนั่นที่ตัวแล้วนั่น
ไปแล้วเงาเลยเงาเลย
นี่ตัวแรกนะนี่ตัวแรกนะ
ป่ามันกินแล้วตัวบอกว่า
มีเวลานี้
เหงาแต่เจ้าเลยเหงาได้วัดเลย วัดเลยเปิดบอกตัวจ้า ตอนที่
พอจ่างไอ้ฉากลูกเดียว ไม่ต้องฟังเลย
โอ้สามแถวแล้วนะ
โอ้ไปกะบอกที่ดินใจเปิด จ้า ดินใจ ดินใจ โอ้รถเลย เบ็ดเบ็ดเบ็ด เบ็ดตัว
ใช่กับเขาเนี่ยเขาพูดนะพี่
มันจะกินประมาณสักชั่วโมงครับ หลังจากนั้นก็ไปจำบ่ออื่นได้เนาะ ไม่
สามแถวแล้วเป็น มีแถวแล้ว
หลังจากนั้นก็
พอทุ่น
ต้องซื้อไป ตู้เย็นนะ บอนี่มันตึงกว่าครับ เอามันเสี่ยงบอครับ แต่ขอสงวนปลาลิมกับปลาบูเนี่ย ไม่เอา ชนกี่ตัวล่ะ ปะโทอันนั้นหลิวคุณธรรมครับบ่ใครได้ปลาตัวใดครับ
ฟาร์มมือเรียบถึง
มาจ้องทุนมาได้ครับ
เอาไว้แบ่งแดดเดียว
นี่บิ๊กฟิตนี่ฮัลโหล
ปลาไปคิปเปอร์ เกลมึงกับคิปเปอร์นะ
นอนนี่เนาะ
ตอนแรกไปจอมที่ไหนก็เบี้ยเปี้ยหมดอ่ะ
ลองเตาหน้ากาเตียวเปียมอน
เออแล้วเนาะ ไอ้อย่างจะได้จอมเบ็ดอยู่บนบกได้เปี้ยหมดนี่
เจ็บปลาเขาวะ
เจ็บปลาเปิ่นคิดใส่เขา
เจ็บเขา ใช้เบอร์ไหนใช้เบอร์อ่ะ
มีกามันรอให้ปลาตัว เด็กๆมันกินก่อน
แก้ก่อน
ไม่หมดรถในหนองเตาเลยยังจืดเนาะ
ไม่เปล่าหนองเตาปล่อยกันนี่
หนองอึ่งเนี่ยใครว่าวะนั่น ตั้งไว้หนองอึ่งนั่งได้กัน <laughs> ยุ่งเลย
รอไปเหรอ
ตรเลยล่ะ หนองอึ่ง
ก็ค่ะ
บอกบ่ถูกนะหนองอึ่งเรื่องนี้
เปิดดี
หนองอึ่งยังมีแต่อยู่เลยจืด
ๆตัวตั้งได้เหมือนเรา เปิดหน้า ท้าสวมที่อ่ะ จะเป็นอะไรแล้ว
ขึ้นมาได้เนาะ ขึ้นมันตัวเดียว
ถ้าตกชีวิตไข่แล้วเหรอไอ้เขาชีวิตสาวแล้วเหรอเจอกันอย่างเกมย้อนอย่างนี้เลย
มือใหม่ก็ต้องได้ครับมันนี่นะ
ต้องเกิด
ลองพอเนาะ
มือเก่าผมได้
เออมือใหม่จะได้สักกี่ตัว
เก้าอี้กับไม้
กินแล้วเออ วัดนี่ ปลาได้กินกูก็วัด มันก็เที่ยวเที่ยว เดี๋ยวไม่ตายแล้วไปวัดกินที่
มีเสียงอย่างน้อยครับเขาเลิกอ่ะ
น่ารักอ่ะ ได้ละ นี่เหรอ อาหารเจี๊ยบคนนี้ก็สวยเลย
นี่มือใหม่ครับนี่นะมือใหม่เอ๊ะ
ยัง
ครับมือใหม่ครับ
มือใหม่มากมัน เก้าอี้ก็สิงนะครับนี่นะ
กับไม้
พอคนสั่งเก้าอี้ให้ดักแซบอยู่ให้
โอ้
มือเก่าครับ
นี่มือเก่านี่มือสมัคร
เก่าครับ
ตัวนี้ถึงอีกโต๊ะอยู่ครับมือใหม่
เนาะ
คือดรใหม่
ถ้าสวิงเป็นที่มันจังกล้องเห็นไหมถ้าเป็นตะไคร้ เป็นนี้หน่อย
ต่อบอกน้ำต่อเนาะ
วันนี้ผีก็
แต่จะเกมอะไรเนี่ย ให้บอกเนอะเกมเบา
วัด
เจี๊ยบเบา
นะ ไม่ใจ ไปตักมันแน่เนาะ เจ้ย
ดีนะ
แล้วก็นอนเปิดเอง จะเปิดมาเนี่ยเนี่ยเป็นเดือนละ เปิดให้อุ่นก่ะเอ๊ะของสาวปิ้งกับที่หน้าหอย
น้ำมันนะ
จ้าง5 บาทเขาต้มให้กินอยากเขา
จะคือไปเสิร์ฟถึงที่ก็นี่แหละ
ถ้าใจมือใหม่พลาดหลายแล้ว
ได้ปลาหลาย
ล็อก
นี่ดีแต่ สนใจสั่งเด้อ
ต้องครับแต่ตั้งตักนะ ตั้งมันมาเอาที่ครับแต่แล้วมาป่าเรื่องป่าครับ
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะแฮกเนาะ
ไม่ได้ ยามาได้เขา
ตัวเดียวนี่เนาะเดี๋ยวไม่พอนี่เนาะ
ตอนนี้หายดิ้นสวัสดิ์
จะลอยแล้ว ไม่ถึง50
สูงสิวอ๋อ
จอนเนาะ
นะครับ
พี่เชษจอนอยู่ไหนจ๊ะ
ใช่ไหม จำ
ไอ้น้ำมันมาเย็นเอากันแล้ว
มาเลย
ข้าวต้มเหรอ
ถ้าถ้วยบอกก็แล้วก็ถ้าใครเป็นถ้วยก็เอาไปล่างเลย ล่างแล้วก็เอาไปใช้ไม่ได้ ก็ยังไข่กุ้ม
บึกครับ
ไปเลอะถ้วย
อ๋อ นี่นะครับข้าวต้มว่าโชนี่กลับมาวันนี้ผมได้ปลากินข้าวต้มสองถ้วยตั้งแต่คุ้มแล้ววันนี้นะ
ตอนนี้ก็น้อยไปเลย
เยี่ยมทะเลมาไหวแบบ
อันนี้กล้านี่แฟนน้องบาวสองคนมาเกิด
โสดโสด
อ๋อโสดหมด
หัว
ข้าวต้มไม่เอาเลยก็
คนตื้อมูกันเหรอ ลาจอดไปไหนนี่ลาจอดนะ
เนาะผมว่าไง
อ๋อ
ตายละ
ยาพ่อ ก็เอาเข้าไปซื้อได้เลยอ่ะ
ไม่กินเบา ยกเงี้ยยกเงี้ย
มีคน ยืมมาไหม
ลูกนัก
ยืมเก้าอี้ก่อน
ลูกนัก
เก้าอี้ขายนะเจ้ายืมวันนะ ยืมเก้าอี้นะเนอะ
ปลาไปกินที่แท้
ลูกนักลูกกา
วันนี้ก็
แดดออกแล้วเดี๋ยวมันห่อแล้วเนาะ ไม่สนใจ ไม่อยากมากินนี่ อีกกับสองกับสามถ้วย อยากกินข้าวต้มบอกว่า แม่แต่หมดอยู่พี่ต้ม เสือโคตรแน่นเลย เสือแน่นมาก ใส่เต็มที่เนาะ อยากกินเล่นเนี่ย เนี่ยคือได้ อยากเอามา โอ้ได้หันผู้ฟัง
ฟังพูดเปิ้นจะมาคิดเบ็ดกัน
โอ้500 500เอาเลยอ่ะเอว 500พิเศษว่า500เอาเลยอ่ะเอ ไม่ได้สับ500ดิบอกขึ้นกาไม่ได้เอ็ม ได้อยู่อ่ะ เนาะ
ชนตัวแรกอะ ปะโถ ไปเรียกงานนี้
นี่นะทำต่อที่นะ
หาข้าวต้มครับเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟ
เหตุตอกละ หายไปละครอ่ะ
ถ้ากินบัตรจะเปลี่ยนมือเด้อ
นอมันเนี่ยแม่ซื้อ นี่ไงเต้าไว้หนาเต้านึงอ่ะ ใหญ่นะใหญ่
นะครับตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วครับ ก็มาดูโปเชตนะครับ โปเชตก็ตกปลาให้ผมก็ผมนั่งพักกินข้าวนะครับ ก็ เดี๋ยวโปรดรอชมกันต่อไปครับ ว่าจะได้โตโตหรือเปล่าก็
สายๆมาก็เริ่มเงียบแล้วครับ
ช่วงนี้ไม่มีใครได้โตโตแล้วครับ
ก็กินอยู่ครับเรื่อยๆครับ
รอลุ้นโตโตครับว่าจะเป็นของใครในวันนี้นะครับ
โปเชตเอาหน่อยครับ
มันมีใครเลือกแล้ว
ไปไปไปจะเรียน
เอาวิดีโออ่ะ
ครับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ไซส์โตแล้วครับ เป็นปลานิลนะครับ เดี๋ยวโชว์ดูก่อนครับ
อันน่ะบ่เฮ้ย จอมกันเจ้าแล้วบางหันเข้าคำเตี้ยป่าใหญ่นี่เฮ้ยทำไม่ขี้ครับตึ้งมาได้ว่าวันนี้มาได้ดังหรอวะ
นี่ครับตัวนี้ครับโตเลยครับปลานิลนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ พอดีเมื่อกี้ไม่ได้อัดวิดีโอนะครับ
นิดใส่ ปล่อยนิดจะปล่อยให้เครื่องขึ้นนะ อ๋อเครื่อง
ไปคิวไปคิวเรียบร้อย
ครับครั้งแรกในชีวิตที่เล่นหลิวนะครับ
อืม
มือใหม่ครับวันนี้
นี่ก็เป็นผลงานของพี่เอนะครับ
ไม่แพง คุ้มค่าครับ ครับคุ้มค่าครับ
มือใหม่มือหลิวมือใหม่นะครับกับผลงานของเหยื่อตกปลาบิ๊กฟิชเช่นกันนะครับ
หมดเลย
แล้วก็มาดูของผมครับ กับผมนะครับช่างป้อมนะครับ เราวันนี้กับ
ต้องจัดมาแล้วมึงไงแล้ว
โอ้ป่าน้อยมันจึงดังแหง
นะครับก็
<laughs>
วันนี้ช่างป้อมก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
เอาตัวงามๆมาออกมาส่งกันมั้
ก็ได้ตัวโตประมาณ ตัวโตหนึ่งตัวครับนะครับก็ ใช้เหยื่อตัวเองตลอดครับ ผลิตและจัดจำหน่ายเองนะครับ
โจน ปามเอากะ
ครับทั้ง ID Line ทั้งเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับติดต่อมาได้เลยครับ
โจน ป่าอยู่เพ่
ครับ
ป่ามเอากะ
ครับสุดยอดครับก็อย่าลืมติดตามผมนะครับกันนะครับกับป้อมคนหลังคันนะครับติดตามผมได้ทางช่อง YouTube เช่นเดิมนะครับ
โอ้ น้องขึ้นนั่งเลย โอ้ใจเย็นใจเย็น
คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ